สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอปนี้กันอีกรอบนึงนะคะสำหรับ RP Reward โอ้แอปนี้พี่บอกเลยแนะนำอันนี้แนะนำจริงๆ ใครยังไม่มีแอปนี้ถือว่าพลาด เพราะว่าแอปเนี้ยคุณเล่นเกมแล้วคุณก็ได้รับเงินฟรี เกม เล่นง่าย ยอดถอนขั้นต่ำใช้คะแนนไม่เยอะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน เนี่ยนะ ถอนเข้า True Money Wallet ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท ซึ่งจะใช้คะแนนอยู่ที่ 2,800 คะแนน นั่นเท่ากับว่า 2,800 คะแนนเนี่ย คุณก็แลกได้แล้ว 10 บาท ถามว่าได้จริงไหมให้ดูรางวัล อันนี้คือประวัติ เนี่ย ประวัติ นี่นะ ประวัติของโน้ตที่แลกมา ก็โหบอกเลยว่าแอปเนี้ย ถ้าคุณไม่เล่นถือว่าพลาดจริงๆ บางคนอาจจะ รู้สึกว่าเอาพี่ก็ถอนได้นี่ เพราะว่าพี่มีค่าคอมจากการแนะนำเพื่อน ถ้าคุณดูคลิปแรกที่นุชเอาแอปนี้มาแนะนำหรือเอาแอปนี้มาบอก นุชบอกเลยนะคะว่าแอปเนี้ยนุชไปดาวน์โหลดมาแล้วก็เล่นเอง ไม่มีเพื่อนแม้แต่คนเดียว เล่นไม่ถึง2 ชั่วโมงก็ถอนได้รับเงินแล้ว ถ้าดูคลิปนั้นนุชจะบอกแบบนี้ คลิปที่แล้วก็บอกอยู่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าถ้าจะสมัครต่อจากลิงก์แล้วรู้สึกว่าฉันจะต้องเสียค่าคอม ฉันไม่อยากให้เธอได้ค่าคอม พี่ก็บอกอยู่นะว่าให้ดูโลโก้แอปพิมพ์ไปตามนี้โลโก้ประมาณแบบนี้แล้วก็ไปดาวน์โหลดมาเล่น นะ ก็ประมาณนี้อันนี้คือที่บอกที่จำได้เลย เพราะว่า พูดตลอดเลยว่าถ้าเป็นประมาณแบบนี้เราจะบอกว่าถ้าอันไหนที่เราทำเองได้เราทำไปเลย นะคะ อันนี้จะได้ไม่ต้องแบบมานั่งคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องค่าคอม <laughs> คือบางตัวอันนี้พี่ขออนุญาตวนไปตัวอื่นนะ คือบางตัวมันไม่มีค่าคอมแม้แต่บาทเดียว พี่ก็ยังเอามาแนะนำให้ เพราะว่าพี่รู้สึกว่า ในเมื่อเราคิดจะหาเงินออนไลน์ด้วยกัน เราก็มีอะไรที่มันดีๆ หรือแบบ ที่มันมีประโยชน์กับคนติดตามเราคนดูคลิปเรา แล้วก็เอามาแชร์ ง่ายๆ พี่คิดแค่นี้ ส่วนค่าคอม ใครจะสมัครหรือไม่สมัคร พี่ไม่ซีเรียสนะคะ พี่ไม่ซีเรียส พี่บอกเลยว่าพี่ไม่ซีเรียส เอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจที่สุดละกัน ประมาณนี้ ออกนอกเรื่องออกทะเลไปเยอะแล้วสำหรับ RP Reward ก็ ลองดูค่ะ ตัวนี้ไม่มีดีแค่เล่นเกม เขายังมีแบบสอบถามให้เราทำด้วย ซึ่งแบบสอบถาม เดี๋ยวนะ โอเค แบบสอบถามมันจะปลดบล็อกต่อเมื่อวันนั้นคุณเล่นเกมไปแล้ว อันนี้ตอนที่ตัดต่อคลิปนี้หรือตอนที่ทำคลิปนี้นุชยังไม่ได้เล่นเกม ก็เลยยังไม่สามารถทำแบบสอบถามได้ ถ้าอยากจะทำแบบสอบถามคุณต้องเล่นเกมก่อนนะคะ ก็ลองดูละกันสำหรับคนที่ อยากได้แอปที่จ่ายจริงจ่ายดีจ่ายไวแนะนำตัวนี้ แต่ถ้าเราไม่ชอบเล่นเกม เราอยากทำอย่างอื่นก็ฝากกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะพยายามหาวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ มาลงให้เรื่อยๆ เราชอบแบบไหนเราเลือกแบบนั้นนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ